ศัตรูพ่ายแพ้เพราะคุณมีดีอะไร <coughs> ให้ไพ่บอกนะ <coughs> เพราะคุณได้รับโอกาสใหม่ เพราะคุณเจริญเติบโตก้าวหน้า แล้วก็ประสบผลสำเร็จ <laughs> คุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วคุณก็เป็นคนที่มั่นใจ คุณได้รับสิ่งดีๆตลอดเลย เขาก็เลยอิจฉาคุณ คุณมีความรักที่ดี มีงานที่ดี คุณมีดีกว่าเขาหมดเลย ศัตรูก็เลย รู้สึกว่าไม่ชอบคุณ <coughs> ในขณะในทางกลับกันนะ ศัตรูจะพ่ายแพ้ ก็ต่อเมื่อ คุณมีความมั่นใจในตนเอง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วคุณก็จะได้รับโอกาสใหม่ๆ เจริญเติบโตในอาชีพการงาน ความรักด้วยนะคะ แล้วก็การเงินก็ออมเงินนะคะ ช้าแต่ประสบผลสำเร็จแน่นอน เนื้อหาวันนี้ก็คือศัตรูพ่ายแพ้เพราะคุณมีดีในตรงนี้แหละ <coughs> ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ <coughs> อีกใบ <coughs> อีก2ใบแล้วกันภายใน 90 วันนะคะ ภายใน 90 วันนี้ คุณกำลังมุ่งมั่นสร้างฐานะ แล้วคุณก็จะสร้างฐานะได้ ไพ่ใบนี้เป็นการทำวันนี้ให้ดีที่สุด เป็นการมุ่งมั่นสร้างฐานะ แล้วคุณก็จะสร้างฐานะได้ คุณรวยด้วยความสามารถด้วยฝีมือของตนเองนะคะ คุณทำอะไรอยู่คะ ทำไปเลย มั่นใจแล้วทำไปเลย คุณจะสร้างฐานะจากความสามารถจากฝีมือของคุณนะคะ คนอื่นมองว่าคุณน่ะมีดีตรงนี้ ศัตรูจึงพ่ายแพ้นะคะ คือคนหลายคน คนส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นความสามารถในตน จะไม่ดึงความสามารถของตนเองออกมาใช้ ชอบมองคนอื่น แล้วก็ก๊อปปี้คนอื่น แล้วก็ทำตามคนอื่น โดยที่ไม่ฟังเสียงหัวใจของตนเอง แต่คุณไม่ใช่ คุณฟังเสียงหัวใจของตนเอง แล้วคุณก็สร้างฐานะให้มั่นคงได้ด้วยความสามารถของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมสวย หรือว่าค้าขาย นั่นแหละ คุณทำไปเลย คุณทำประกอบอาชีพอะไร คุณร่ำรวยในอนาคต ไม่เกิน 90 วัน คุณจะมีเงินเข้ารัวๆนะคะ บทสรุปนะคะ <coughs> บทสรุปก็คือ มีเรื่องไม่คาดฝันนะจะเข้ามาถึงคุณมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กระทันหันเตรียมตัวให้ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นทั้งดีและไม่ดีให้คุณคิดบวกเอาไว้เพราะคิดดีทำดีพูดดีจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันไม่คาดฝัน ได้รับทรัพย์ได้เงินทองได้เลื่อนยศ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความรักจากละหองละแหงกันก็กลับมาคืนดีกันความรักอบอุ่นลงตัวทุกอย่างเลยนะคะ ก็หากใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ